สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องพี่ใบบุญนะคะ วันนี้เราก็ เหมือนเดิมค่ะดูเนี่ยรู้ไหมคะ เราจะมาทำคุกกี้ครีมชีสแต่แบบนี้ไม่ธรรมดานะคะ เป็นแบบไอศครีมค่ะ แต่ไม่ได้แบบเป็นไอติมเย็นๆนะคะ เป็นรูปทรงแบบเป็นคุกกี้ไอศครีมนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้สี จืดๆเหมือนเดิมอุ้ยสีไม่ได้เลยค่ะพี่ วันนี้ทำสีสายรุ้งนะคะอู้ใครซื้อสีผสมอาหารกันแล้วคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคน อุ้ยออกมาเนี่ยต้องเป็นสีใสรุ้งสวยแน่ๆเลยนี่ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีไม่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ งั้น one two three เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะบ๊ายบายไปเริ่ม ค่ะ ก่อนแรกนะคะเรานะคะต้องเต็มแป้งสาลีนะคะ อันเรตประสงค์ 220 กรัมนะคะ อยู่ในนี้แล้วนะคะ แล้วก็เนยเค็มนะคะนี่ค่ะเนยเค็ม 120 กรัมนะคะ แล้วก็ครีมชีสก็อยู่ในนี้ขาวๆตรงนี้ค่ะคือครีมชีส 80 กรัมนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้นะคะ ก็น้ำตาลทรายก็ประมาณ 85 กรัมนะคะ ผงฟูค่ะ ผงฟูนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ อยู่ในแป้งแล้วนะคะทุกคนค่ะ ต่อไปเบกกิ้งโซดาก็อยู่ในแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะกลิ่นวานิลา1ช้อนชาค่ะอ่ะพี่เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ แล้วก็ แคนเบอรี่แห้งนะคะ หรือจะเป็นแบบที่ทุกคนต้องการโรยหน้าหรือว่าใส่ลงไปในคุกกี้ของเราอะไรก็ได้ค่ะไม่ต้องแบบไม่ได้กำกับว่าต้องเป็นแคนเบอรี่แห้งเท่านั้นนะคะนี่ค่ะที่พี่เตรียมมาแคนเบอรี่แอลมอนด์แล้วแต่ใจชอบค่ะที่จะโรยนะแคนเบอรี่แห้งนะคะ50 กรัมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ยับสับนะคะ เฮ้ยสับหยาบนะคะแล้วแต่ค่ะอยากได้แบบไหนแล้วแต่เลยค่ะสับหยาบไม่สับหยาบเอาแบบไหนช็อกโกแลตลายค่ะ100 กรัมนะคะ เม็ดมะม่วงนะเม็ดแอลมอนด์นะคะตกแต่งตามชอบเนาะอะไรก็ได้ตกแต่งตามชอบค่ะ ค่ะทุกคนเรานะคะก็จะไม่รอช้าค่ะไปทำกันเลยค่ะ ก่อนแรกนะคะให้วอร์มเตาอบอยู่ที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อไปนะคะนำแป้งกับผงฟูเบกกิ้งโซดานะคะ ผสมเข้าด้วยกันและพักไว้นะคะ แล้วก็นำเนยเค็มออกมาพักให้นิ่มนะคะ แต่ยังเย็นนะคะ แล้วก็ตีรวมกันกับครีมชีสเนาะ ค่ะ เรานะคะก็จะไม่รอช้าแล้วก็จะตีด้วยความเร็ว เห็นนะคะ ว้าวว้าวว้าวเนื้อสวยนะคะ เมื่อกี้พักมือนะคะ ค่ะตีแค่นี้ค่ะ ค่ะทุกคนเราค่ะก็ตีครีมชีสกับเนยนะคะให้เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ ต่อไปนะคะให้เราคนก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำตาลจะฟุ้งกระจายนะคะ เปิดเลยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะเห็นไหมคะขนาดยังไม่เสร็จเนื้อสวยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะจากนั้นนะคะถ้าสมมุติใครนะคะที่แบบที่มีครีมชีสเนยนะคะติดอยู่ข้างๆนะคะให้เราปาดนะคะ ให้เราปาดนะคะ ถ้าเรานะคะยังมีแป้งติดอยู่ก็ให้เกลี่ยออกมาแล้วจากนั้นก็ตีให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะทุกคนเรานะคะก็จะตีนะคะให้ขึ้นฟูประมาณ2นาทีนะคะแล้วจากนั้นแล้วก็ร่อนแป้งใส่นะคะทุกคน นี่นะคะคือไม่ใช่แป้งเดียวเนาะอันนี้ที่พี่บอกไปตั้งแต่แรกมีเบกกิ้งโซดามั่งนะคะมีอะไรมั่งเยอะแยะหมดเลย ตอนนี้พี่ก็กำลังร่อนแป้งอยู่นั่นเองนะคะ นี่ค่ะร่อนใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนพี่ร่อนเสร็จมาเจอกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ร่อนแป้งนะคะนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย ทำไปทำมา นี่ได้กี่ชิ้นเนี่ยทุกคน เดี๋ยวตอนเสร็จมาดูกันได้กี่ชิ้นเนี่ย แต่ตอนนี้ทำกันก่อน แป้งเนียนต้องเนียนนี่ไม่ให้เหลือซาก เรียบร้อยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเราเอานี่ค่ะที่ปั่นนะคะพี่ไม่ได้เอามาปั่นนะเราเอามา คนกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ปั่นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรียกว่าอะไรแป้งมันจะฟุ้งกระจายนะคะทุกคนค่ะ คนก่อนไม่เอาให้เข้ากันนะทุกคน เราคนก่อน นี่ ทุกคนถ้าทุกคนดูคลิปก่อนของพี่คนจะรู้ว่าตอนตีคือแบบกระจายฟุ้งกระจายมากนะทุกคน แต่พี่ก็คนนะอันนั้นน่ะ ทีนี้ก็ตีค่ะเฮ้ย ตกใจกันทุกคน นี่นะคะทุกคนเรานะคะก็พี่ก็ตีเสร็จแล้วนะคะเนื้อก็น่าจะเข้ากันแล้วนะคะทีนี้เราก็ขูดๆนะคะ นี่นะคะขูดที่ตีนะคะ ค่ะหลังจากนะคะเรานะคะก็ได้ขูดที่ตีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปใส่ว้าวท็อปปิ้งของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาใส่กันเลยค่ะ แล้วก็เราจะเหลือนิดหน่อยในตกแต่งนะคะ หรือใครจะไม่เหลือก็ได้เนาะอย่างพี่เนี่ยไม่เหลือแล้ว ดังนั้นแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ นี่กลับแบบนี้เลย นี่ปาดท็อปปิ้งของเราไปที่เนื้อเค้กของเราเอ้ยพูดผิดกันเนื้อคุกกี้ของเรานะคะ <laughs> เนื้อเนี่ยเหมือนเค้กเลยตอนนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูตอนอบเสร็จเนาะว่ามันจะเนียนไหมนะทุกคน ค่ะพี่นะคะเมื่อกี้เรนค่ะสกูปเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะข้าวอบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จค่ะว่าจะน่ากินแค่ไหน คนอบเสร็จแล้วนะคะดูสิคะเกรียมเกินไปค่ะพอดีว่าอบแล้วพอดีว่าไม่ได้ลืมนะคะพอดีไปกวาดบ้านค่ะ นี่นะคะก็หน้าตาก็น่ากินนะคะ แต่เกรียมเกินไปนิดหน่อยนะคะเห็นไหมคะหูหลายสีเหมือนไอติม bubble gum เลยใช่ไหมคะใครชอบ bubble gum ก็ต้องชอบกินคุกกี้นี้แน่นอนเพราะว่าสีสันน่าทานมากเลยนะคะค่ะ นี่เลยค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ คุกกี้ไอติมแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ใครที่อยากกินก็ทำให้ลูกหรือว่าหลานกินนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ที่ช่อง Baiboon_pafin นะคะ